สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขึ้นมาเลยครับฟักทองกิน
เดี๋ยว เอาไว้เนี่ยหมอ
ไว้ตรงนี้ก็ได้ เออ
เออ อีเย็นเหลือเกิน
โอ้โห
นั่งตรงไหนได้เนี่ย
เลอะ เลอะเปื้อะปะเลยฮะ
นั่งไหนได้
ข้างหลังได้เหรอ
เอาเอ็นไว้
อ่ะ
เอ็นไปเอ็น
ฮะ
เอาไว้นั่งเนี่ยเลย
เอ็นสุดๆเลยอ่ะ หรือจะเอ็นไปเลยก็ได้อ่ะหน่อยเพราะหญ้ามันมีไง
โอเคครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว
อ่า
YouTube ทุกท่านนะครับผม
บอยบอกว่ามันยากหน่อย
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับอยู่กับพี่หมงนะครับหรือว่าอาจารย์หมงก็ได้นะฮะหรือว่าเฮียหมงก็ได้นะครับผม อยู่ภายในเก๋งนะครับแล้วก็ ฟังคำบรรยายแบบฮ่าๆสนุกสนุกไปด้วยนะฮะ เฮียหมงครับเบาๆหน่อยเดี๋ยวพี่อัดตก <laughs> นู่นนั่งอยู่นู่น <laughs> นู่นนั่งอยู่นู่น
เฮียนานๆได้กินเบียร์มันมึนๆไม่รู้ไงเออ
มึนเหรอ
มันพูดเลยไม่รู้ ในมึนนะเนี่ย
มึนเหรอ
เออ รู้สึกว่ามัน ไม่ได้แตะนานแล้วอ่ะ
<laughs> ไม่ได้กินนาน
ใช
รู้สึก่เมา
ค่อนข้างมันจะยากหน่อยมันเป็นหญ้าเราหาตอไม่เจอใช่ปะ
โอ้โห
โอ้ย เนี่ยมันหาตอไม่
เอ้า
โอ้โหมันจะร่วงวะ
สวัสดีครับ <laughs> เอา
สวัสดีครับ โอ้ ย อ่านะฮะ เอาไงอ่ะ โอ้โห
วันนี้เราก็มาเยี่ยมเฮียหมงนะครับหรือว่าพี่หมงนะครับผม ตามคำเรียกร้องนะครับ TFC อยากชม หน้าตาแบบว่าหืนๆนะครับ
<laughs> เกาหลีเกาหลีนี่
ก็อ๋อเหรอเกาหลีอ่ะนึกว่าหน้าตาหืนๆ
<laughs> คืนเป็นบางครั้ง
<laughs> เออเป็นไง นี
เดี๋ยวไปมุ่มก่อน
ถ่ายไม่ได้เลยต้องแบบเสริมหล่อตลอดอ่ะ
ไอ้ที่หน้าใสเนี่ยเพราะใช้อะไรรู้เปล่าครับ
ใช้อะไรครับ
สไลด์ <laughs> เอาสไลด์จริงเลยเนี่ย
สไลด์อะไรอ่ะ
เอาเราไปใช้ดูหนุ่มๆอ่ะ โอ้
สไลด์ล้างจานเนี่ยนะ
สไลด์ล้างจานนี่แหละเนี่ย
ใช้ได้ด้วยเหรอ
เออ <laughs> เอาจริงจริงจริงเอาสไลด์มันดีกว่าสบู่อีกนะ
โอ
สะอาด
้
เกลี้ยง
เอาเดี๋ยวคุย
ขอบคุณมากนะเนี่ยน้องบอยมาหาครับ
เดี๋ยวจะคุยเรื่อง ประสบการณ์สมัยขับรถแรกๆใช่ไหม
ได้เลยครับ
โอเค
ได้เลย
สมัยก่อนนี่เราเป็นมาจากเด็กออยเลอร์หรือเปล่า
ใช่เป็นจากเด็กออยเลอร์
ใช่ไหม อ๋อ
สมัยนั้นเหียเป็น จะไม่เหมือนเด็กออยเลอร์หรอก
เอางี้ดีกว่าเฮียหมงลองคุยเลยประสบการณ์ที่เฮียหมงจำได้อะจำได้ยังไงก็คุยแบบนั้นเลย
อ๋อ เหียไปหัดรถมาจากปะตงกับเพื่อน สมัยนั้นนะ
ครับ
สมัยนั้นเนี่ยเฮียไอเรียนช่างเสริมสวยด้วยตัดผมไง เออ แล้วเฮียก็เลยไปหัดขับแมคโครกับเพื่อนรุ่นกันชักอ่ะ ไอ PC 20อ่ะโคสุอ่ะ
กระชัก ครับ ครับ
ใช่ แต่ เฮียไม่ได้ถึงขั้นเป็นเด็กไอเลอร์เฮียแบบคล้ายๆแบบ ไปเรื่อยเปื่อยอ่ะหาประสบการณ์ไปเรื่อยอ่ะ มันเป็นที่ดวงด้วยไง ดวงไปจังหวะไปขับรถที่นครนายก แล้วเขาก็ยัดเยียด <laughs> เห็นเราพอขับได้แล้วก็ขับไป แล้วก็ไปอยู่ไอ้ ลาดลี ก็เหมือนมันก็เหมือนเป็นเด็กออยเลอร์แหละ
แล้วสมัยก่อนเนี่ยกว่าที่จะไอ้หมงขับกว่าจะได้ขับรถนี่เป็นเด็กออยเลอร์อยู่กี่ปี
มันไปทำงานก่อสร้าง
อ๋อก่อสร้างก่อน
เขาให้วัน200ไง
วัน200
ใช่ มันก็เหมือนเด็กออยเลอร์แต่มันไปทำงานแบบรูปบริษัทไง ขั
อ๋อ
บไอ้แบบคันเล็กไปก่อน
ขับมันเล็กไปก่อน
ใช่
เอางานที่มันง่ายๆไปก่อน
ใช่ขับเล็กไปก่อนนะหาประสบการณ์ไปเรื่อย
ก็เหมือนที่ว่าเราขับไปด้วยแต่ว่าอยู่ในความควบคุมของลูกพี่ด้วยอะไรเงี้ยนะ
ใช่ ถูกต้องเลยนั่นแหละแบบนั้นแหละ
แล้วก็ตอนเย็นแล้วก็มาอาบจาระบีเฝ้ารถให้เขา
ใช่ใช่ถูกต้องเลยโอ้ยไม่หล่อมันเกาหลีจังวะ
<laughs> ตายโดนแซวแน่คลิปนี้
บุรีรัมย์ครับเนี่ยผมบุรีรัมย์อำเภอละหารทรายนะครับ
<laughs> หน้าใสกว่าผมอีกอะ
ฝาก ฮะหน้าใสเพราะว่าใช้สไลด์ของแท้เลยนี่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 เดี๋ยวให้ดู
<laughs> หน้าใส แต่สไลด์ อะไร
นี่นี่นี่ฮะไม่ได้คุยไม่ได้โม้มันไอ้สมรักนะ นี่ ยี่ห้อนี้เลย
<laughs>
เอาจริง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 เดี๋ยวน้องบอยเราไปใช้เอาจริงไม่ได้โกหก
ครับ
สายกิ๊ก เอาจริงจริงจริง
อันนี้พูดจริงหรือตลกเนี่ย
เอาจริงจริงเรื่องจริงเขียนไม่เคยคุยโม้ตลกแต่เหมือนจะโม้แต่เป็นเรื่องจริง
เรื่องจริง
จริงบอยสไลด์เนี่ย สูตร ไม่เคยมีใครทำ มีอยู่คนเดียวจุ๋มหมงเนี่ย <laughs> เอาใส่เปล่า40แล้วนะเนี่ย
หน้าใสจริงนะเนี่ย
หน้าใสกิ๊กเลยนะ
ใสมากเลยหน้า นี่ <laughs> โอ้
<laughs> ฝาก FC บุรีรัมย์เลยครับผมรหัสทรายนะครับ
ครับ
แล้วก็มาหัดขับรถไปเรื่อยๆอย่างว่าแหละอาชีพเราขับรถเนาะเราไปเรื่อยเนาะ
เอางี้ดีกว่า ไอ้หมง พูดเป็นกำลังใจให้หน่อยสำหรับน้องๆหรือว่าพี่ๆที่อยากจะขับรถเนี่ย เราควรที่จะ ต้องหัดและต้องเริ่มมาจากยังไงนะครับ
เริ่มจากเราตรงต่อเวลา
ใจรักด้วยเปล่า
และเราขยันแล้วเราต้องซื่อสัตย์แล้วใจรัก
ใจรักด้วย
แล้วอดทน
อดทนใช่
กว่าเราจะได้ถึงจุดนี้นะโอ้โหต้องนอนหน้างานเอ่ยคือไปทุกรูปแบบ ป่าช้าเอ่ยผีหลอกก็มีโอ้ทุกรูปทุกอย่างที่เจอ
สมัยก่อนเคยโดนผีหลอกไอ้ไป
ใช่ ที่เราไปเขาตรงง้อไง
เขาตะงกอ่ะเนาะ
ที่บอยไปเจอลูกปืนแล้วบอยเอามุงกีแฝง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 กันอะ <laughs> แล้วตาตุ้มวิ่งหนีแทบตายน่ะลูกปืนรถถังอ่ะมันใหญ่เนอะบอยเนาะ
<laughs> ใช่
โอ้โหนั่นน่ะแล้วก็เจอผีหลอกโอ้โหสารพัดสารเพชีวิต
และ
ไม่อยากจะพูดถึง เยอะเยอะมากนั่นแหละถ้าน้องๆฮะ
ไอ ตอนผีหลอกอะผมไม่รู้หรอกแต่ผมรู้มันเป็นไงมันเป็นไงแบบว่า กลางคืนมา
มัน ถ้าไปอยู่ตรง วังสมบูรณ์รถ มันจะขย่มรถอะไรไงแมวดำ
แมวดำ
ใช่เนี่ยท่านประธานอัดนั่งอยู่ข้างหลังนั่นๆเขาไปด้วยเขาก็เจอไง น่ากลัว มันจริงเป็นเรื่องจริงคนขับแมคโครต้องโดนแบบนี้ทุกคนถ้าสายลุยสมัยก่อนนะ จริงนะ แต่เป็นสมัยนี้มันจะแบบว่าเย็นกับกลับบ้านแล้วแต่เป็นสมัยก่อนนี่โอ้โหนอนหน้างาน แล้วก็ร้านอาหารนั่นแหละ <laughs> ของแท้ <laughs> เที่ยว <laughs> ฝากถึงน้องๆไงถ้า คือต้องอดทนเอา สักวันฝันมันจะเป็นจริงความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นแหละ จริงอ่ะ เวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์ใช่ป่ะบอย
ครับ
เหมือนน้องอ่ะน้องบอยผมเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยตอนเนี้ยคือเก่งฝีมือ จริงชื่นชอบเลย ขณะขับแมคโครด้วยกันเนี่ยคือเห็นน้องเขาขับเนี่ยคือแบบ โอเคอ่ะแบบคือแบบชนะใจอ่ะฮะคือความพยายามเขาอดทนมากเห็นตั้งแต่เราอยู่ด้วยกันเนาะ เนี่ยยังทาแป้งอีกอย่างเงี้ยไม่ได้ทาเนี่ย เดี๋ยว
โอ้
เกาหลีหน่อย
หล่อแล้วหล่อแล้ว โดนแซวแน่คลิปนี้
มันจะเหมือนแบบเกาหลีนะเนาะ <laughs> นี่สามคนมาเจอกันนะจะเป็นสมัยก่อนเนี่ยนะ แหลก <laughs> ร้านแหลกอ่ะ
พี่อัด เพราะพี่อัดตัวใหญ่เข้ามานั่งไม่ได้ ตัวใหญ่
<laughs> ฝากถึงน้องๆอ่ะอดทนเอาฮะ ทุกคนไม่ได้เก่งตั้งแต่แรกแล้วทุกคนต้องผ่านอุปสรรคแบบ ทุกอย่างอ่ะน้ำตาไหลบางทีถอดก็มีน้องบอยเนาะ
นี่พี่อัดนั่งนี่ได้ไหม
นั่งไม่ได้ดิ
นะ
มันจะนั่งได้ไงนะมัน
ไม่ผมยืนหน่อยพี่อัดนั่ง
โอ้
ได้ไหม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อุ้ยสามคนนั่งคุยสนุกเลย
นี่เดี๋ยวก็ไปเขื่อนไง
อ๋อ
เอ๊ะเซอร์ผมอีกหนึ่ง
หล่อแล้วเขาดูคลิปอยู่นะ
โทรศัพท์ เอาแล้ว <laughs> แต่ว่าเนาะคนนานๆได้ออกโทรทัศน์เอ้ยไม่ใช่
ออกวิทยุ
ออกโทรศัพท์
อ อกยูทูบ
มันตื่นเต้น อาจจะ ฝากถึงFC ของน้องบอยหรือคนที่รู้จักนะน้องโด้โอ้ยน้องโด้
คนที่รู้จักเฮยมงนะครับผมชอบเฮยมงก็คอมเมนต์มาเยอะๆเลยนะครับ
น้องโด้ ใช่ น้องก๊อตจักรพันธ์รถไมคโครเล็ก แล้วก็เสียหนึ่งแคทน้อย
นะฮะ
ก็เสียทีฮะเสียทีอยู่ปะตง เสียลี่เสียกุ้งมาพวกกันฮะ
นั่นแหละ
เสียเหิงเสียเหิมเสียฮืนนั่นแหละ
ฝาก FC เฮียหมงนะครับคอมเมนต์มาเยอะๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้
<laughs> ชักสนุกเหลือเกินอ่ะ
เขาเรียกว่าจัดให้ตามคำขอนะครับ
ของ
พอดีผมว่างมาฝนตกที่หน้างานก็เลยแฉะก็เลยมาหา
โอ้ย
โอ้ ย สั่นเตือน
มันจะนั่นหน่อยพูดต่อเนาะ
ตอมันไม่ใหญ่
แล้วอีกอย่างมันเป็นหญ้า
ไม่ตอมันไม่ใหญ่แต่ว่าดินมันแข็งครับดิน
มันไม่ยะใช่มันไม่มาเราสุ่มหายากใช่ปะ
ใช่ใช่
เนี่ยมันยากคือมันมีหญ้าที่เหียหาเนี่ยมันไม่เหมือนครั้งแรกอะ
ใช่ใช่ใช่ มันบังอยู่ อืม
ครั้งแรกมันจะง่ายอย่างเงี้ยนี่แหละเหียต้องสุ่มหาเอาไง
ใช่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 
เหมือนเราหลับ ปิดไฟแล้วเสียบเลยอ่ะโอเค <laughs> สุ่มหาไงสุ่มหาไง
เอาอีกแล้ว อันนั้น
มือคำๆหน่อย
อันนั้นมันหาง่ายกว่านะ เพราะมันรู้ตำแหน่งไง
อืม
แต่อย่างนี้ไม่รู้ตำแหน่งนะอย่างงั้นปิดไฟแล้วแบบยังรู้ตำแหน่งอยู่ตำแหน่งอยู่ตรงไหน
<laughs> นี่ น้องน้องครับน้องแหมสุดยอดเลย เนี่ยน้องบอยฝนตกครับก็มาเที่ยวหาแหมขอบคุณมากเลยน้องก็คิดถึงพี่ แหมไอพี่ก็คิดถึงน้อง แต่ถ้าน้องเป็นผู้หญิงอะน้องไม่นุ่งอะพี่ก็จะเสียบน้องเลยแหละ
คิดถึงอยู่แล้ว เออ
<laughs> ฝากถึงทุกๆคนนะครับ
โอ้โห
เนี่ยอาชีพขับแมคโครแบบนี้นะฮะสนุกสนาน แต่ต้องอดทนเนาะ
อดทนครับต้องอดทน
เราต้องอดทนเอาเพราะเราได้ตังค์เราก็ต้องอดทนสบายไหมก็สบายใช่
ใช่ ประสบการณ์น่ะ ประสบการณ์มันสอนกันไม่ได้มันอยู่ที่ความอดทนของเราเองนะครับ
ใช ใช่ใช่ใช่ถูกต้องเลยรักในสิ่งที่เราทำ
ใช่
รักในอาชีพเรา ถึงมันจะประสบความสำเร็จ เอาเชื่อน้องบอยเนาะ
ใช่ใช่
อย่างบอยนะเหียแบบภูมิใจเหียภูมิใจเลยนะกับน้องนุ่งเนี่ยพูดแล้วน้ำตาจะไหล
สักวันหนึ่งมันจะนั่น
ไม่ใช่เผ็ด <laughs>
จะได้
เอาจริงนะโอ้โหอายุป่านนี้แล้วเรามีอาชีพที่ดีแล้วอ่ะแล้วเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยโควิดแบบนี้
ใช่ใช่
มันไม่กระทบสะเทือนถึงแมคโครเลยคือแมคโครเราไม่ได้อยู่ในป่าอยู่ในเมือง
อืม อ่ะ อยู่ในเมือง
ใช่เราแบบส่วนตัวเนี่ยเปิดปากก็คุยได้ไงโอ้ยมันน่าใสจังเหมือนเกาหลีอ่ะ
อืมยังหาเมียได้อยู่
โอ้ย <laughs> สันไลครับสันไลเนี่ยสันไลของแท้เลยใครใช้ดีกับ FC คอมเมนต์มาบอกน้องบอยฮะ สันไลยี่ห้ออะไรก็ได้ฮะแต่อย่าไปเอาสกอตไบรท์ถูนะ
นะ
<laughs> เดี๋ยวหน้ามันจะเปลี่ยนเดี๋ยวเมียจำไม่ได้
นะ เอ้า ขนาด
<laughs>
หม้อหุงข้าวดำๆเอาสกอตไบรท์ถูยังขาวเลยนะหน้าคนต้องขาวแน่นอน
ใช่สันไลเนี่ย ไม่ได้ยาสีฟันเขาขัดหน้ามันจะใสเลยแต่สันไลอ่ะมันดีกว่ามันไม่แสบ
เฮ้ยแต่
มันจะเกลี้ยงจริง เดี๋ยวไปเขื่อนปะ
ไม่เกิดแล้ว
นะไปปะ
ได้ไป
ไปก็เดี๋ยว6 โมงเอ้ย
5 โมงพอ
5 โมงเดี๋ยวเหียก็หยุดไง
เดี๋ยว 6 โมงแล้วมันมืดมองไม่เห็น
ใช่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 นานๆน้องมาเที่ยวหาสักที
ก็เดี๋ยว นั่งคุยกับพี่อัดนั่งคุยกับพี่อัด
ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็พูดไปเรื่อยบรรยายไปเรื่อย
ใช่ใช่ นี่เลยฮะประสบการณ์นี่อยู่ที่ไหนเฮ้ยแก่งหางแมวเนาะ
แกง
อยู่เฟสนี้จะเป็นของผู้ใหญ่นึก อ่ะในเจนเขาเยอะอยู่ เจน 4-5 คันผู้ใหญ่นึก
โอ้ยมันอยู่ที่ฝีมือ
แล้วใช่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  <laughs> ถูกต้องอยู่
<laughs> สุดยอดคนนี้เนี่ยสุดยอดเลยเนี่ย
มันอยู่ที่มือ น้องผมก็สุดยอดเลยนะ
ระดับอาจารย์เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยโอ้โห
ไปด้วยกันขุดกันเนาะ
สมัยก่อนนี่
ชีวิตเราเนี่ยสุดยอดเลย
เขาเรียกว่ารถกระบะเนี่ยเอาไว้ไม่ได้เอาไว้ทุกน้ำมันนะ ไว้ทุกสาวๆเนี่ย <laughs> จริงป่ะ
มันจะดังไปปะ
ไม่เดี๋ยว
เอานิดหน่อยก็ได้
มันนานมาแล้วเขาไม่จำกันแล้ว
เออเออเนาะ
นานมาแล้ว
อืม
ของมันผ่านแล้วเราแค่เล่าเป็นประสบการณ์
พูดแล้วน้ำลายไหล
<laughs> ยังมีไฟอยู่
มันหืนโอ้ยไฟเต็มตูดเลยแหละ
ไฟตูดเลย
ไว้แช็ค
โอ้ย
เนี่ยมันจะดึงดึงหน่อย
ดึงหน่อย
ใช่ อยู่แกงทั้งแมว โอเคเลยโอ้โห มันดีป่ะ
หืม
ไปทำบูธมาฮะบูธไอไม่ใช่บูธอ่ะเปลี่ยนอะไรแผ่นชิมเนาะ
เป็นชิม
เนี่ย บอย
ข้างโอ้ยมัน
ใช่แน่นแน่นปักเลยเนี่ย
แน่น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 
เห็นไหม
ไม่มีกระแทกแล้วไม่มีกระแทกแล้ว
เห็นนะ เดี๋ยวโอเคอะฮะแคทมันมาใหม่ๆมันเป็นแบบไหนบอย
เดี๋ยวผมจะ
ก็น้องเขาขับมาก่อนฮะ แล้วของบอยถ่ายเช็ค
เช็ค 6,000แล้ว
ไอ้ เหรอหมดทุกอย่างเลย
ใช่ โอ้ดีผมยังไม่4,000เลยเนี่ย
ใช่ยังมี4,000เฮียก็โม้ไปงั้นแหละ4,000
<laughs>
นี่นะฮะอาชีพขับแมคโคร เนี่ย มันจะค่อนข้างยากใช่ปะ
อืม
มันจะยากมากเลยเพราะมันเป็นป่าเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
พอเฮียต้องสุ่มเอาเนี่ย
สุ่มหามันเสียเวลา
มันไม่เหมือนอันนั้น ก็
มันเสียเวลาไปเกาหานี่แหละ
ใช่อันนั้นนั่นคือง่าย เนี่ยเราต้องเกาหาเอาอ่ะ มันก็ต้องหลงแต่ทำไงได้
หลงเดี๋ยวตอนทำโค้งเขาก็เจอ
หลงมันก็โอเคมันก็
ก็ต้องมีหลงอยู่แล้ว
ใช่ เนี่ยฮะมันหลายรูปแบบงานแมคโครบางทีเราไปเจองานแบบนี้เราก็ต้องแก้ปัญหา ว่าจะทำแบบไหนใช่ปะ แต่เราทำแต่เราสนุกกับมันเราจะไปเครียดนะใช่ป่ะบอยเนาะ เนี่ยที่ทำเนี่ยมันคือเราสนุกกับมันไปเลยเราอย่าไปเครียด เราเจออุปสรรคแบบนี้เขาเรียกว่าอุปสรรคไง เราก็อย่าไปเครียดมันถึงว่าเราทำแล้วมันได้ตังค์ทำแล้วงาน มันออกมาโอเคก็คือ เป็นไงอ่ะ
ปวดขา <laughs> แล้วไปนอนไหนวันเนี้ย
มันแคบเนาะ ตอนนี้ก็น่าจะนอนหน้างานเนี่ยแหละ
นอนงานไกลกลับไม่ไหว
<laughs>
แม่เสียดายไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันถ้าอยู่ไกลๆนอนด้วยนะ
ใช่เดี๋ยวอบจไงอบจไงเดี๋ยวในเมืองนะ
โอ้
มันเหยียบตอใช่ปะตอเขาปลูกมาแล้วมันปลูกสลับกันยังไงไม่รู้บอยยากมากเลย
เหรอ ไม่ได้ตรงกันเหรอ
มันไม่ได้ตรงไม่งั้นหนีจะกระโดดโค้งเค้งโค้งเค้งไงขี่ม้าเลย
อืม
เอ งานแมคโครใหญ่มันเป็นงานลุยงานคือเคลียร์ทุกอย่างที่รถเล็กมาทำ รถเล็กนี่คือเป็นงานที่แบบมันไม่ได้ยากนะ น้องบอยเนาะ คือมันจะมาเก็บจากงานรถใหญ่นี่งานรถใหญ่นี่คือมันต้องเคลียร์หมดทุกอย่างไง บอยว่าปะ
ใช่ใช่
มันจะยากหน่อยงานรถใหญ่เราต้องเคลียร์ลิงทุกอย่างเลย เนี่ย เราเหียก็เอาเป็นก้อนก้อนแบบนี้แล้วเหียจะไปเขี่ยนั่นไง มันจะได้ไม่กิ่งมันไม่ได้แตกไง ก็ต้องแบบนี้เนี่ยทำไม่ได้ ตอนแรกนะเขาน่าจะตัดหญ้าหรือมาพ่นยาก่อนมันถึงจะง่าย อย่างนี้มันจะยากหน่อย เนี่ยเห็นไหม ไม่รู้ว่าตออยู่ตรงไหนอะไรยังไงเลยเนี่ยสุ่มเอา
ดินตอไม่ใหญ่แต่ดินมันแข็ง
เต่าเหียเก๊กครับเก๊กคนเกาะไมโครกลัวจะตกฮะ เหมือนผมตกไมโครอ่ะ คือรถมันกระเด้าปั๊บเนี่ยคนขี่เกาะไมโครเนี่ยจะล่วงเอาฮะ เดี๋ยวขับไมโครไม่ได้จูอัดบ้ากาม <laughs> โอ้ยใสจริงเนาะ
ใส่
เออ
เดี๋ยวปิดคลิปก่อนคลิปนี้มัน16 นาทีแล้ว
เอาปิดก่อนก็ได้อ่ะ
ลาเลยผมลาเลย
ไงก็ขอบคุณนะครับ FC ที่ติดตามน้องบอยครับผมก็ติดตามคนหนึ่งครับ
ยังไงก็ ฝาก FC หมงคอมเมนต์มาเยอะๆเลยนะครับผมถ้าอยากให้ผมมาถ่ายบ่อยๆนะเดี๋ยวถ้าไปได้ทำงานอยู่ใกล้ๆกันเดี๋ยวจะมาถ่ายบ่อยๆเลยนะครับ แล้วก็
<laughs>
ฝาก FC คอมเมนต์มาเยอะๆเลยนะครับใครที่ชื่นชอบนะครับเมนต์มาเยอะๆกดไลค์ด้วยนะฮะกดแชร์ด้วยก็ดีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมสไลด์ฮะสไลด์ฮะเอาจริงๆสไลด์หน้าใสนะครับ
ยาเมียตีอ่ะไม่มีสไลด์ล้างจาน
นะ <laughs>